Hollywood Game Night Thailand สนับสนุนโดย พัฟเค้กสอดไส้ครีม ตรายูโร โคโรราครอส จี อาร์ Sport ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารวิตามินชนิดเม็ดฟู ตราสันไลฟ์ Essence Expert Care ผลิตภัณฑ์ซักผ้าสูตรเข้มข้น ผสมสารปรับผ้านุ่ม
เลี้ยงส่งให้ความปวดร้าวความเศร้าทำเอาเจ็บเลี้ยงส่งให้เธอกับเขาได้รักกันนานๆขอให้เธอโชคดีพ้นจากคนคนนี้ที่เธอไม่ต้องการเช็คบิลที่ฉันซื้อความเสียใจฉันจะจ่ายเอง
อ่ะต้องบอกเลยนะครับว่าขอบคุณคุณโจ๊กก่อนนะครับอุตส่าห์ร้องเพลงเปิดรายการให้เราในวันนี้เพลงก็สนุกมันมากๆเกมต่อไปนี้นะครับต้องช่วยกันใบ้เลยนะฮะเพราะนี่คือใบ้คนละคำวิธีการคือคนที่ตอบได้คนเดียวและตอบได้ทีเดียวก็คือหัวหน้าทีมเท่านั้นเพราะฉะนั้นคุณแมลงปอฟังให้ดีคุณจะยืนอยู่ตรงนี้ลูกทีมของคุณสามคนจะยืนหนึ่ง สอง สามแล้วใบ้คนละหนึ่งพยางค์เท่านั้นคราวนี้คนแรกเนี่ยสำคัญมากเพราะคนแรกเนี่ยจะจั่วให้คนที่สองตามได้ไหมหรืออธิบายคำได้ไหมเรามาดูกันครับว่าทางนี้จะทิ้งคะแนนห่างจากพวกคุณขนาดไหนพร้อมเข้าประจำที่ครับเชิญคนแรกใครคนแรกใคร
พี่ชินพี่แอร์เลย
โอเคชินชินกับแอร์นะ
ชินยอน
ชินยอนเออ
ชินยอน
ชินยอน
พร้อมครับอย่าฟาวเริ่ม
ตุ้ม
เปรี้ยว
แหนม
เออ
ร้อง
เอ่อเนื้อหนุก
คาราโอเกะ
คาราโอเกะเก่งมาก
มึงจะบ้าเหรอเนี่ยเนี่ย
ดำดำร่อย
ไส้อั่ว
เอาใหม่นะเอาใหม่ไก่
ไม่ได้แล้วเขาเปลี่ยนไปแล้ว
เอาเปลี่ยนแล้ว
ไส้อั่วไปแล้วอันนี้อะไร
ประ
หยุด
ทหาร
นายกรัฐมนตรีครับ
เอ่อหนม
ปั้น
พี่ร้องแอะสักคำหนึ่งก็ได้
ห้าม
ข้ามไป
ล้าง
หน้าศพ
น้ำมะพร้าว
น้ำมะพร้าวถูกต้อง
สี
ขาวเยิ้มเยิ้ม
เยิ้ม
ราด
ใส่
ไม่ได้ราด
นมข้น
วิปปิ้งครีมครับไม่ใช่นมข้น
ทา
ปาก
ลิปสติก
โอเค
เออ ผู้
ว่า กอ
ทอ
มอ
ชัชชาติสิทธิพันธ์
โอเค
เผ็ด
จิ้มซอสมีคอจิ้ม
มีเผ็ด
ใส่
เออ ขา
ถุงน่อง
ถูกต้องถูกต้อง
พัดพัด
หมดเวลาโอเคหลอดดูดน้ำครับ
อย่าคิดเองพูดต่อ
เกือบตอบบ้องแล้วเมื่อกี้
มีท่ามีท่ามากันเยอะเลยเฮ้ยทีมคุณได้เยอะนะได้ไปทั้งหมดหกคำด้วยกันคูณสองได้กับสิบสองบวกกับยี่สิบนำไปก่อนเลยสามสิบสองคะแนน ทางนี้คุณตามอยู่เยอะมากเพราะฉะนั้นตรงนี้แหละเป็นที่เก็บเกี่ยวคะแนนของคุณให้ได้มากสุดพร้อมหรือยังครับ
พร้อมแล้วค่ะ
พร้อมครับ
คนแรกใคร
พี่เอาเป็นพี่ซาร่าค่ะ
ซาร่าคนแรกคนที่สอง
พี่ดาวค่ะ
ดาวแล้วก็โจ๊กอยู่สุดท้ายโอเคคุณมายืนตรงนี้เลยฮะ เหยียบทับไปเลย พร้อมนะ
โอเค
เริ่ม
ชัก ชักลอย
ว่าว
ว่าวถูกต้อง
ดูด หาย
แดดแดด
บุหรี่
ใบกระท่อมครับดูอาการเขา
ข่าว ช่อง
สาม
คุณสรยุทธ์
สรยุทธ์ถูกต้อง
โรค ตุ่ม
ใหม่
เอด
ล่า
ฝีดาษลิงครับยังไม่ไม่จบ
บอง หนอง
มน
ข้าวหลาม
ข้าวหลามถูกต้องครับไปไปอีก
น้ำ ก้อน
ขาว
ท่อ
ลูกเหม็น
เออ
ถูกต้องเก่งมาก
เคย เหม็น
กุ้ง
กะปิ
เออ
ใช่
ยิ่ง นอก
โลก
ยานอวกาศ
จรวด ซอย
โอ้โห
เพลง
โอ้เอาเลยเหรอ
เคาะ
แต่แต่
ใต้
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 อังกะลุงเหรอ
เออ
เอาได้ไงวะ
ว่าย
ห่วงยาง
ห่วงยาง
วิ วิโจ๊กโจ๊กเที่ยว
อาบอบนวด
ไอ้นิดเดียว หมอนวด โอ้นี่ข้ามได้ไหมอะ
ข้ามข้ามข้าม
โจ๊กเป็นไงโจ๊กเป็น
พี่ซาร่า
โจ๊กโจ๊ก อันนี้กิน
กิน
โจ๊กโจ๊กเออ เอ้ย
แกง
อะไรอยู่อะ โยนกะหรี่มาหมดเลยอะโยนกะหรี่มาหมดเลยอะ
มีไม่ว่า
เขาเข้าใจผิดหมดแล้ว
นอกจากกะหรี่หนองในก็มา
โยนกะหรี่เอาหนองในให้ด้วย
อ่ะกลับที่ได้ครับทีมนู้นก็ได้ไปหกทีมคุณได้ไปเจ็ดคำเจ็ดคูณสองได้กับสิบสี่บวกไก่สิบเอ็ดนะครับตามอยู่ยี่สิบห้าต่อสามสิบสอง
โอเคโอเค
เฮ้ยไล่มาแล้วไล่มาแล้ว
แม่ตะกี้เราเล่นกันแบบเต็มที่แล้วก็เพลินกับการเล่นเกมไปจนเผลอไปเลยนะครับว่าใครวางของมีค่าอะไรไว้บนโซฟาหรือว่าตามที่ต่างๆนี่ไม่ต้องห่วงไม่ต้องกังวลนะครับปล่อยวางไว้ได้เลยครับเพราะว่าไม่ต้องกลัวว่าจะมีใครเข้ามาจากนอกบ้านเข้ามาขโมยของหรือว่าบุกรุกเข้ามาได้เลยเพราะว่าบ้านผมเนี่ยติดตั้งระบบรักษาความปลอดภัยของซีคอมเรียบร้อยแล้ว ซึ่งแตกต่างจากกล้องวงจรปิดทั่วไปนะครับมั่นใจได้มากกว่าเนื่องจากเขามีบริการเฝ้าระวังโดยทีมงานมืออาชีพตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
นี่
เพราะฉะนั้นเดี๋ยวช่วงหน้าเดี๋ยวเราไปลุยกันที่สวนหลังบ้านกับเกมสุดท้ายของผมเนี่ยนะครับคุณสามารถทิ้งของไว้ได้เลยครับไม่ว่าจะเป็นสร้อยทอง กระเป๋า นาฬิกา กะหรี่ปั๊บทิ้งไว้ได้เลยเดี๋ยวกลับมาสักครู่เดียวเชิญ
สำหรับเกมใบ้คนละคำนะครับเกมนี้ต้องบอกว่าโอ้โหยากมากเพราะว่ามีการใบ้ได้แค่คนละคำเนี่ยอย่างพี่จียอนที่ใบ้แบบคำมากำกวมคำว่าเยิ้มอย่างเงี้ยใครจะไปรู้หรอว่าเป็นวิปครีมใช่ไหมข้นๆเยิ้มๆผมก็พลาดไปในเกมนี้ไม่เป็นไรครับเกมหน้าเดี๋ยวเราเริ่มต้นกันใหม่คอยดูนะว่าเกมหน้าเนี่ยเราจะต้องไม่แพ้อย่างแน่นอนครับ